มา cast เกมกันดีกว่านะครับวันนี้มา
ไอ้บอสตายต่อหน้าต่อตา
cast เกมลิงนะกับน้องชาย
ไอ้บอสมันอยู่กับเรา
มันกำลังเดือดเลยตอนนี้แล้วก็เพื่อนกับน้องใครวิ่งไป
เฮ้ ย
ตอนนี้นี่มันลิงตัวเล็กจังหวะมันมาจากไหนวะเนี่ย
อ้าว อู้ มาแล้ว ไอ้บอสไอ้บอสชิบหายแล้ว
ตอนนี้น้องกำลังเดือดเลย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไอ
ลิงตัวเล็กเห้รอ
บอสมานี่
เสียงละเสียงอะไรวะ
บอสมาช่วยดี
นี่มัน diamond ชัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกมโคตรดังเลย เสียงเกมตอนไหนวะ ตรงนี้
ไป
มันอยู่ไหนวะ
ว้าวว้าว
เฮ้ยนี่ตัวเล็กอีกแล้วอ่ะเฮ้ยอะไรวะ
ไป ไป
อะไรวะอะไรมันไม่
ไปไป
เกือบตาย
มันอยู่ไหนวะบอส บอสเองอยู่ไหนอะ
เอ้า
เองอย่าลากผีนะ
ไปไอเทเลทับบี้เอ้ย
ไอ้บอสระวังผีดิ มันอยู่กับเรา มันอยู่กับเรา
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ไอ้มันมาแล้ว สับพ่อแม่สี
จุก จุกจุก
จุก
ไปไปไอ้บอสวิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ย เฮ้ยบอสมานี่มานี่ มันอยู่ช้ามันช้าเพื่อน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เออมันมาแล้วไอ้บอส
มันมาแล้ว เอ๊ะ
ไอ้บอสมันตามมึงอะ โอ้มันไม่ตามเรา
อะไรวะ ไม่ใช่สับสนปะไม่ใช่หรอก ไม่ใช่สับสน เฮ้ยอะไรม่วงๆวะเทเลทับบี้เหรอ
ไอ้บอสออกมาเพื่อนออกมา
เฮ้ยไป เอ๊ะจุกจุกเอ๊ะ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 มันยัง
วายโอ้
ตาย
มอน
อะไร
ไอ้บอสเองมาเล่ามันไปดิ
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มาดิมาดิมาดิไอเทเลทับบี้ไอเถื่อน เทเลทับบี้เถื่อนมาดิมาดิอุ้ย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 
เรารอดเพื่อนมานี่
เอ้ามันไปไหนวะ
มานี่
มาดิมาดิมาดิไอ้มันตัวข้างหลังมันยังไงวะ โอ้เลือดสาดเลย เอ้า
เอ้ยไอ้บอสไม่มีตัวไหนขึ้นมา
ไม่มีตัวไหนขึ้นมาเทเลทับบี้เอ้ย เอ้ยมันไม่ตามมาว่ะดูดิเชื่อง ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอวคอ เจ็บคอ
ฮะอะไรนะ ไอ้บอสมานี่เร็วตามมา เรากำลังล่า ไอ้บอสเราไปหาตัวสีดำกัน
ระวังเราคิดว่าวิ่งตัดหน้าเลย อะไรแล้ววะ มาจ้ารับพกอร่อยอร่อยจ้า
ไปเรียกตัวดำก่อน
ไอ้ดำอยู่ไหน
ไอ้ดำเนี่ย
เอามาอยู่นู่นโอเคไอ้เทเลทับบี้
พามาเรียกหน่อย วิ่งเร็ว
เราวิ่งเร็วอยู่แล้ว โอเคกลับมาเชิญ
ไอ้บอส พาไปหาตัวดำหน่อยดิ
อุ้ย เราคิดดีกว่า เป็นไรบอส อ๋อเค้กเหรอ ไม่บอส อ๋อเราอยู่ safe zone แล้ว
บอสตัวดำหาย บอสสีดำหาย
ใครวะเนี่ยกี้อย่างเดียวเลย
บอสเอ็งกี้เหรอ
ไอ้บอสกี้เหรอ
เฮ้ยเราอยู่กับไอ้ดำเนี่ย
ไอ้ดำ
ปุ๊บ เฮ้ยกูตาย
ไอ้นี่ส่งเรือนเลย เฮ้ย
ไอ้บอสมันอยู่
มันมีพลังงานบางอย่าง
เอาแล้วสีดำอ่ะ หมุนไม่เอาตัวนี้ไปเรา
มันอยู่ไหน
อยู่กับหนูขึ้นมา
เออพี่กำลังขึ้นไปมันอยู่ไหนวะ มันมาแล้วมันวิ่งตามอยู่อุ้ยว้าว ว้าวลงมาลงมา
เอาหมุนก็ลงมา
ลงมาแล้ว
เอาพามันลงมาด้วย
มันมาแล้วมันตามมาแล้ว อุ้ย เอ้าทำไมเป็นงั้นอ่ะ ทำไมมันเดินช้าวะ
ไอ้อยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
ทำไมมันเดินช้าด้วย
มันล่อมันตรงนี้นะไอ้มาล่อมันกันมาล่อตรงนี้
เอ๊ะดูหน้ามันดิ
ไว้เดี๋ยวหนูไปเรียกมา
หน้าเหมือนชาโคย
ไอ้บอสไอ้ฟ้าอยู่กับเองป่ะไอ้ฟ้า
อะไรเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนไงเพื่อน
ไอ้ฟ้า
เพื่อน เจ็บคอ
โอ้ยเพื่อนเราเข้ามาอีกคนหนึ่งอ่ะ
นายพอจะมียาแก้ไอไหม
ไอ้ฟ้าอยู่ไหนอ่ะ ไม่กูหมายถึงว่าไอ้ฟ้าอยู่ไหน
จับมือ จับมือ จับมือจับมือ จับมือจับมือโอ้ยล้วงเลย
มันพากูไปหาไอ้ฟ้าหน่อย
เจ็บไหม
พาไปหาไอ้ฟ้าหน่อย
โอ้โหเสียงโคตรดังเลยเฮ้ย
เฮ้ยหนูขึ้นลิฟต์ปั๊บหนูขึ้นลิฟต์
โอเคแต่ว่าพี่ต้อง
หนีออกจากที่นี่
อะ พี่ต้องอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วทำพื้น ทำทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเด็กดีเบบี้โอ้ยเลือดใครวะเนี่ยเลือดใครวะเนี่ย
อ๋อมีเพื่อนหนูเข้าไปคนนึงบอส
เลือดใครวะเนี่ยโอ้โหสาดกระเจล
เราลองไปหาตัว บอสมันอยู่ไหน
เออ พูดเสียงดังจังครับ เฮ้ย พูดอะไรหน่อยดิ อุ้ยเกือบ
บอส
อย่านะอย่านะอย่านะ
เอาลิฟต์มามันอยู่นี่ เอาลิฟต์ขึ้นมา
มันจะมาแล้ว เสียงโคตรสิ้นหวัง
มันวิ่งมาแล้ว
ไม่นึกภาพออกเลย
ไอ้บอสเร็ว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 
อุ้ย
ไอ้บอสต้องทำกูเกือบตาย
อุ้ย
โอ้
ว้าว
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยใครวะเนี่ย
ไอ้บอสเนี่ย
อ๋อไอ้บอสเหรอ
ไอ้บอสสีดำ
อ่ะนี่ใครวะ
สีอะไร
สีเหมือนพี่เลย ใครวะ
เพื่อนหนูเอง
ใครวะ
ที่มันเล่น ไอ้เนี่ย
อุ้ยเอ๊ะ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 
เอ๊ะ
น้องน่ารักจังเลยอ่ะดูมังกี้ดีฟี่ อันนี้ใครเพื่อนน้องคินเหรอ
ไอ มันเล่นบอกคนหน่อยเอ้ยไม่ใช่มันเล่นไอ้นี่
เอ้า
ติว
เอ้า โง่หรือโง่วะเนี่ย
มันโง่เนี่ยมันเอามาให้อีกตัวแล้วมันมามันล่อมันไว้ล่อมันไว้ดิ
โง่หรือแกล้งโง่วะเนี่ย เออ พี่รอบมันไม่อยู่เนี่ย
โอเคล่อมันละ
เอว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 
ไป
เอ้า
ล่อมันนะ
ไอ้นี่ตายเลย
โอเคล่อมันละโอเค เสียงดัง
แล้วทำไมพี่ต้องมาล่ออะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้บอสเองไว้ก็เดี๋ยวไปหาตัวมาสะสมให้ไอ้บอสเองอยู่ไหน บอสไอ้ดาอโอเค
โอ้อะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคเดี๋ยวมนถ้าหนูไปอยู่ฝั่งนั้นก็วิ่งตามมาละ
ดึง
ไปมนไป
เว้
ไปไปอยู่กับหนู
ยพี่วิ่งตามมาอยู่
ไป โอ้ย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 มาเป็นขยงเลยมาเป็นขยง
ว้า วว้าว มันตามมา มันตามมา มันตามมา
สวย กูล่อไว้อยู่กูล่อไว้อยู่ไป
มันตามมา
ลิงไม่มีหน้า
ติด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 เฮ้ยมาดิมา
ไอ้บอสไม่ได้อยู่
มา กูช่างเปิดละ เว้ย
ไอ้บอสกูตายเพราะมึง
มีตอนไม่ได้เล่นเลยดีกว่า อุ้ย ไอไก่เอ้ย
โอ้ยเอ็มมึงตาย
เอ้ย
ไปเฝ้ามัน
โอ
เออเฝ้ามัน้ดิเฮ้ยเอ็งมานี่เอ็งจะไปทำไม
my god คือพี่ก็ออกแล้วอ่ะ
มาไอ้บอสเรากำลังดันมันเพื่อน
มาได้เวลาแล้ว เล่นแบบพรีเมียม มาดิไอ้โง่ เห็นไหม เข้ามา แมว
วนมานี่วนมา
แมวแมวแมวอ่า
บอสมาเฝ้าดิ บอสเอ็งไปเฝ้าหน่อย เฝ้าไว้นะเฝ้าไว้เฮ้ยมันไม่ใช่เฝ้ากับเรานี่ เอ็งต้องมาอยู่แบบเนี้ยเอ็งต้องอยู่แบบเนี้ย
มันเชิญวะ
เออเอ้ยอยู่แบบนั้นแหละ
ใครอีกโอ้
ไอ้บอสมาอยู่อย่างนี้ดิ
อยู่นี่จ้าอยู่นี่ น้องเหรอน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาไอ้ฟางมาให้เพื่อน
ว้าว ว้าวโอ้โห ตายเลย
มึงโดนอะไร
พี่โดนไอ้พี่ไปเล่ามันแล้วไอ้ลิงก็
ดำ
ฆ่าพี่เลย
โอ้ยดำ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้บอสไอ้ฟ้าหาย
รอเลย
ไอ้ฟ้าหาย
ไฟฟ้าใคร
นี่ไงมันอยู่นี่ ไอ้ฟ้าอยู่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอสกูเจอไอ้ฟ้าละ โอ้ไอ้ฟ้าติดไอ้ฟ้า
มันเป็นทำอะไรกับพี่ ให้พี่ไปช่วยมันจ๋า
ไม่ต้อง
พี่เหรอดู
เอาไอ้ฟ้ามาส่งแล้วจ้า
ว้าวว่าไงจ๊ะน้องฟ้า ทำไมหนูน่ารักจังเลย เขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไร
สวยเพื่อน
เขาจะทำอะไร
มันหา
เพื่ออะไร
เพื่อเอามารวมกันแล้วก็ให้มันฆ่าพวกเราทีเดียว
เสียเวลาวะ
ลิงพวกนี้มันหิวโหยนะไอ้บอส
เสียงอะไรวะไอ้
ใครติดวะ
ลิงตัวเล็กพวกนี้มันคืออะไร
เฮ้ยมีอันนี้มีเพื่อนเรามาอยู่กับเราเนี่ย
แล้วลิงตัวเล็กตัวนี้มันคืออะไร
ไม่ใช่
ไปแล้วทุกคนเราไปหาลิงกันดีกว่า
นี่ใคร
พี่
มันไปเปลี่ยนสี
ทำไม
หนูรู้ไหมหรอ
ก็พี่เปลี่ยนยังไง
เดี๋ยวเดินกลับไปหาตัว
พี่หลงทางกับนักกินในแบ็คหลุม
ขึ้นมา
นี่เหรอ เสียงอะไรวะ เฮ้ยใจเย็นดิครับน้องใจเย็น
กำลัง โอเคกำลังไป เดี๋ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปหา
ในนี้มันคืออะไรอ่ะ เอ้าน้องคินหนีพี่อีกแล้ว
ชิบหายแล้วบอสมันหลุดออกมาแล้ว
เออ
ไปดีกว่ากลับดีกว่า
แล้วพี่หลังหิน
ปล่อยไป
แล้วพี่ล่ะ พี่หาทางออกไม่เจอ
ต้องหนูต้องกลับไปโอ้เพื่อนมันอยู่กับเราเลย
เออ
มันรออยู่หน้าประตูเลยเพื่อน
เออ เออ อีกตัวนึงมันไม่มีเหรอ พี่เห็นไฟอะไรบางอย่างอยู่ตรงนู้นแต่พี่หาทางออกเจอ หลงทาง backroom ไหม อ๋อนู่น ทางออก เย่เจอทางออก ทำไมถึงมี backroom มาอยู่ตรงนี้อ้าว
ว้าว ไอ้ดำอยู่กับกูและไอ้ขาวแล้วก็ไอ้แดง
มันมีเสียงอะไร เนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยไอ้ลิงตัวเล็ก มันเอาไว้ทำอะไรวะ
กูตายไอ้บอสข่าวด่วนคือมันหลุดแล้วเพื่อน
เออสติ๊กกี้ยูฮู ลื่นลื่นลื่น
เอ้าเหลือตัวหนึ่งอะ
แล้วเสียงเพลง พี่ควรต้องไปทางไหนอะ อะไรวะเกิดอะไร
I speak in English.
พี่ควรต้องไปทางไหนดี
เฮ้ยฝากแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาตัวมาเฮ้ย อ๋อกูบอกว่าฝาก
<laughs> มุดไฟมุดไฟ
อุ๊ย มันไปหาเองละ เฮ้ยฝากไว้ที่ไอ้บอส
มันหลุด มันมาจากไหนวะ
มันเอามา
แป๊บนึงพี่
เฮ้ยรอดดิบอส
หลงทางแล้วพี่หลงทางพี่หลงทาง พี่ควรต้องไปทางไหน ตามมาเลยไอ้ลิงอ้วน
เฮ้ยไอ้บอสไม่ฝากไว้วะ
หนีหนีหนีอุ้ยอุ้ยมันวิ่งแล้วอุ้ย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  นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้
ไอ้ดำไอ้ขาวมาละ
โอ้ยว้าวมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ย เฮ้ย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 มันชาร์จมันชาร์จ
กูตาย
เอ้านี่คือที่ไหนวะ ที่ไหนวะ คนไปทางไหน ขึ้นเหรอ โอเคพี่คนไปทางไหนดี
อยู่ไหน
พี่อยู่ตรง
ไอ้แป๊บนึงเราไปตามหาพี่หรอ
นี้แล้วมันก็มีไอตัวนี้มันหลุดมาแล้วก็มันมีลิงที่หลุดมานั่นแหละแล้วมันก็ตามล่าหาพี่อยู่ตอนนี้
เราโดนเหยียบ
ตาย เฮ้ย น้องเคนพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้มันอยู่โอ้ยเราไปไหนล่ะ
พี่หนีมันมาจนถึงตรงนี้
ลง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 
ข้างหลังแกแบบ ชัดเจนเลยเอ้ย อ้าว
มันตกลิฟต์
เอา
มันห้ามเดิน
รอด
ห้ามเดินห้ามหมุนห้ามหมุน <laughs> มันอยู่ข้างหลังหมดแล้ว บอสรอดิเพื่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
3 2 1มันหลุดแล้วเพื่อน
แล้วเคนพี่ตายพี่ไม่ตายเว้ยโอ๊ยเอ๊ะเอาหายไปไหนวะ เอ้าแล้วเคนมันยุบเข้าไปใน มันอยู่ในลิฟต์อะมันอยู่ในลิฟต์
ไอ้บอสเอ็งเปลี่ยนไอ้สีม่วงเหรอ
แล้วเคนมันอยู่ในลิฟต์ <laughs> มันบั๊กเข้าไปอยู่ในลิฟต์เลยอะ
มันไปไหนไม่ได้แล้ว
เนี่ยดูดิ
มันไม่ใช่บั๊กมันร่วง
เออนั่นแหละมันลงไปในลิฟต์
โอเคมันต้องยอมตายแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้ว
ตุ้ย
จะได้เสียงฆาตกรรม
แล้วพี่ควรเปลี่ยนสีตรงไหน
เอ้ยไอ้บอสลิงมันอยู่กับเราอ่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ อ๋อเปลี่ยนสีได้เอาสีอะไรดี เอาสีอะไรดีวะสีแดงเหรอไม่มีนะมีแต่สีส้ม
สีแดง ไม่มีอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครใช้สีส้มนะพี่ขอใช้ด้วยแล้วกันเฮ้ยใครวะเนี่ยตัวสีม่วงเลย
ไอ้บอสเองตัวสีม่วงเหรอ อันนี้น่าจะไอ้เพื่อน
เขาคิดจะเอามือมาตบหน้าพี่ไม่ได้
เฮ้ยมันหลุดอ่ะไอ้บอสมันอยู่ไหนไม่รู้
มันหลุดไปตัวหนึ่ง
กูรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ชัวร์นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้โหน้องคิด ใครตายวะเนี่ยตอนแรกตายเทเลทับบี้
มนฝากแป๊บหนูไปหาบอสกัน
ดึงดึงดึงอ่ะ มาแล้ว
ไอ้บอส ไอ้ เราตาย
อีก วู
เอี่ยว
ขี้ไม่ออกเว้ย
หนูมีหมวกปะ หนูมีหมวกปะ
ตัวที่โดนมันตาย
มันหนูมีหมวกปะ
ไหนไหนไหน
โอ้ย
นี่จ้าน่ารักจังเลย โอเคโอเคอยู่นิ่งๆดิ ปีเรืองแสง
สามสองหนึ่งไปเฮ้ยขอบคุณมาก
ไปแล้วเว้ย อ้าว น้องกินเป็นไรอ่ะ
ตายไหมเนี่ย
สวัสดี
หนูวิ่งแล้ว
ไอ้พี่โก้ เนี่ยว้าวมันฉลาดว้าว
ไม่อยู่กับมอนอยู่เลยอะ
เฮ้ยดูได้ไงวะเมื่อกี้
ไอ้บอส
มาดิ อ่า
บอสอยู่ไหนอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จักรจี
เฮ้ยไอ้บอสเราส่งมันขึ้นลิฟต์
ผีขึ้นลิฟต์ อุ้ยตาย
ตายละ
น้องคินพี่อัดคลิปพี่ได้แค่เดินไปเดินมาแค่เนี้ย
ไอ้บอสกูกำลังคื
ไอตัวสีม่วงนี่ใครวะ
น
ปิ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 
เพื่อนหนูเอง
พี่น่ารักจังเลย
ไอ้เหี้ย
ขอเข้าไปดูหน่อยนะ
ไป ไอ้บอส
ขอเข้าไปดูหน่อย
กูติดกูตกลิฟต์เบิด
ว้าว เฮ้ย มันจะออกไปทำไมเนี่ยเอ้า พี่ไปหาก่อน
เอ็งอยู่ไหนอ่ะ
เอ้าน้องคิด
เอ็งอยู่จุดไหนล่ะ โอ้ยเราอยากเอาปุ๋ยผีพวกนี้ไปเก็บ
ก็เอาไปเก็บสิไปกันเลย
เฮ้ยมันเอามันมาเหรอ
ใช่มันอยู่ข้างหลัง <laughs> อยู่ข้างหลัง
นี่แหละ
ว้ายมันอยู่ตรงนี้
ไปแล้ว
บาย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 น้องคิด
โอ้
โอ้โห
บอ
อุ้ย
ส
อุ้ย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 
อยู่ไหน โอ้ไม่
ตายไม่ได้เอ้า เรา
ฝากไว้นั่นแหละ
เด็กไม่ดี เด็กไม่ดี no เด็กไม่ดี ไอเด็กไม่ดี
อยู่ไหนแล้ว
ดูนี่ดูตามมัน
เฮ้ยไปบอกแม่เอาทาโกยากิมา
เดี๋ยวแม่เขาไปซื้อให้เอง
ไป แม่ไปไหน
ไปซื้อให้น้อง น้องคินโอเคที่อัดคลิปที่ต้องมาพูดเรื่องนี้ได้ เด็กไม่ดี เด็กไม่ดีต้องโดนอะไร มันมาแล้ว ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยา
ไอ้บอสออกมา ออกเกมมุนออกเกมเลยออกเกมเลย
เอาแกไปแล้วจ้า
ออกดิ เอาไอ้บอสออกเกม
เอาแล้วออกเกมทำไม เอาทำไมออกเกมอะ
ไม่รู้อะ
แบตหมดเหรอ
มั้ง
โอเคน่าจะไม่ได้กันแล้ว ใช่ไหม
ไม่รู้เราจะลองเปิดกล้อง ดูกันว่าจะมีใครมาเข้าไหม3 2 1
<laughs> ไม่มีใครเข้าเลย เรียบร้อย
หนูปิดสายเอง
น้องคิน
นี่คือกลุ่มของหนูเอง
<laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครอยากจะดูอีกก็ขอกันได้นะครับ